สวัสดีครับ แนะนำวิธีการปรับความเข้มของเครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับ Xprinter XP-58IIH นะครับผม โอเค ขอดูอันดับแรกนะคือเราใส่กระดาษ อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใส่กระดาษเปิดเครื่องอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน อันดับแรกเราจะทำการพิมพ์ self test นะครับ คือเป็นการพิมพ์ทดสอบออกมาจากหน้าเครื่องนะครับ วิธีการก็คือ ข้างหน้าเนี่ยจะมีปุ่ม feed นะ ให้กดปุ่ม feed นะค้างไว้ กดค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง โดยที่อย่าปล่อยปุ่ม feed นะ เปิดเครื่องนะ แล้วพอเห็นไฟกระพริบปุ๊บเราค่อยปล่อยปุ่ม feed นะทำตามก็ได้ กดปุ่ม feed ค้างไว้ เปิดเครื่อง พอเห็นไฟกระพริบปุ๊บปล่อย หรือนับในใจประมาณ 3 วิก็ได้ครับ แบบนี้นะ เอาใหม่นะ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่อง กด feed เปิดเครื่อง 1 2 3 ปล่อยมือ นะครับ อันนี้จะเรียกว่าพิมพ์ self test นะครับ จะเป็นการพิมพ์ดูรายละเอียดเครื่องนะครับ จะมีบรรทัดหนึ่งนะครับ มันเกี่ยวกับค่าความเข้มนะครับ มันจะชื่อว่า density level ตอนนี้ default เครื่องจะอยู่ที่ 5 นะครับ เราสามารถตั้งสูงสุดได้ 8 นะครับผม โอเค อันนี้ปล่อยมันไป อันดับต่อไปนะครับ เราจะต้องใช้มือถือ Android นะครับ โหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Xtest นะฮะ เป็นแอปของทาง Xprinter เขานะ กดค้นหา X-ray นะครับ Xtest เลย ง่ายๆ นี่นะ Xtest ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะโหลดมาก็เปิดเลยนะครับ โอเค หน้าจอแรกเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเลือก Receive Printer นะครับ Receive Printer ชึบ แล้วก็เลือกเป็น Bluetooth Connection นะครับ เพราะว่าเครื่องพิมพ์มันเป็น Bluetooth แล้วกด Refresh นะครับ จะเจอเครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์ตัวนี้จะชื่อว่า Printer 001 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กดจิ้มไปเลยเพื่อเชื่อมต่อนะฮะ มันจะเข้ามาแล้ว Connect Success นะครับ จะสังเกตตรงขวาบนจะขึ้นว่า Connected นะครับ ก็คือเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนูแรกเลยนะครับ Print Test Function นะครับ แล้วก็ดูสังเกตข้างล่างจะมีคำว่า Print Density Setting ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป นี่ แล้วก็เลือกคำว่า Print Density ตรงนี้ที่เป็นเลข 3 นะ ให้เป็นเลข 8 นะฮะ เลข 8 ชึบ แล้วเขาจะถามว่า จะให้ Print Test ไหมนะครับ แล้วกด Print Test เลย เป็นอันจบขั้นตอน แล้วเครื่องมันก็จะ เปลี่ยนเป็น 8 แล้วนะครับ กรณีที่กด Print ไปเนี้ยแล้วมันไม่ออกนะ ไม่ต้องตกใจ ตอนนี้คือมันรับค่าไปแล้วว่าเป็น 8 นะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ self test อีกทีหนึ่งนะ โดยการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม กด feed ค้างไว้ เปิดเครื่อง 1 2 3 ปล่อยมือ มาดูนะครับ Print Density ตอนนี้เป็น 8 แล้วนะครับ Density Level เป็น 8 ของเดิมเป็น 5 นะครับ ลองเทียบความเข้มกัน นะก็จะเพิ่มเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คือเต็มที่ที่เครื่องทำได้แล้วแหละตอนนี้ แค่นี้เลยนะครับ ก็เอาไปใช้งานต่อแอปอื่นๆต่อได้เลยนะครับ อันนี้คือปรับความเข้มสูงสุดแล้วนะครับแค่นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ